สวัสดีค่ะคุณลุงชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ชื่อพิษณุประดับมุขครับ
เป็นโรคอะไรมาคะ
มะเร็งต่อมลูกหมากครับ
แล้วหลังจากที่ทานน้ำมันสกัดของคุณหมอแก้มไปผลการรักษาเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนแรกค่าของเลือดมัน25
เดี๋ยว25นี้ค่ามะเร็งอะไรคะ
มะเร็งต่อมลูกหมากเลยครับที่เลือด25
เท่าไหร่คะ อ่า
แล้วตอนนี้ไปโรงพยาบาล4 ครั้งที่หมอลดคือใส่ถุงตลอด4 ครั้ง
อ่า อ่า
แล้วพอครั้งสุดท้ายครั้งที่5ครั้งที่ 4ที่5เนี่ย
อืม
ปรากฏว่าค่าเลือดมันลดลง
ค่ามะเร็งลดลงเหลือเท่าไหร่คะ
เหลือ6
ก็คือค่ามะเร็งต่อมลูกหมากค่า PSA จาก 25
จาก 25 เหลือ6
เหลือ6โอ้ดีมากเลยนะคะปกติแล้วเนาะ
ครับ
แล้วก็ถุง
ก็นุ่งเกงได้
แข็งแรงขึ้นไม่ใช่ไหมคะ
แข็งแรงขึ้น
แล้วก็ยังต้องใส่ถุงอีกไหมถุง
ไม่แล้ว
ถอดถุงปัสสาวะออกแล้ว
ครับผม
โอ้ดีมากเลย
ถอดได้ เดือนกว่า
อ๋อ
เกือบ2 เดือนประมาณ
โอเค ทานอาหารได้นอนหลับดี
ได้
สุขภาพแข็งแรงขึ้น
แข็งแรง
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะคุณลุงหายแล้ว
ไม่มีปัญหา
ขอบคุณค่ะ